สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนคือเก่าเนาะพี่น้องเมื่อนี้พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่า เข้าป่ามาหายังพี่น้องนี่ ทางหลัง <laughs> เห็นบ่ เมื่อนี้พาพี่น้องเข้าป่ามาหาหน่อไม้เนาะหน่อไม้ฤดูนี่หลายขนาดนะพี่น้องโพดโพดหน่อไม้เลยแหละเนาะเฮาก็ ซับมาได้แล้วเฮาก็ได้สามยอดเนาะ ยอดใหญ่ๆกว่าหมู่ ขาวๆสีต้มคักคือหยัง มื่อนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้คือเก่านี่พี่น้อง หน่อไม้เนาะ นี่ หลายช่วง มันบ่อึด อืม เจ้าสัตว์อ่อนพุ่นเนาะพี่น้อง ปลาเสียม เสียมหักเลย อ๋อ เพียงปัญหาบ่ โอ้ยมันบ่ได้ดีเสียม โอ้ยกำลังว่าสิซับอนามัยเสียมหักซับ ใส่ได้อยู่บ่ ตอกเอา โอ้ยมันดอก ให้มันดอกแม่นโอ้ บังเสียมบ่ดี จักสิฮอดใช้เด้อบัดนี้ ละแง่งเอ้า ได้สันใดก็เอา อวบอวบ อันนี้ พักเอาก็ได้มันยาว อันนี้ก็ ยาวค่ะเออจ้ะ เอาเลย คิดซะก่อน อือฮึ ได้ละ ขึ้นเหี้ยยาวค่ะดีพี่น้อง ยอดหนึ่งเนาะ โอ้ โอ้นั่นน่ะยอดนะงามเลย น้ำมันสูง แล้วเอายอดสูงเข้าไป อือหือ ยอด ผักอะไรพี่น้อง เอาบ้องมันเนาะ จะเอาได้อยู่ปะ โอ้เจ๊เจ๊ งามจริง น่ะ โอ้ ผักกะลีพี่น้อง ขาวๆเนาะ อู้ทางในยอดหนึ่งไป ผักเลย เอา กระดาษนะ เออไม่ทางดักไม่ทางดัก ไม่ทางวัน น้ำไม้ยอดนี่พี่น้องบักใหญ่เลย แต่เสียดายมันยอดเดียวป้าดขันเห็นตอนมันหากระพ่นขึ้น ต้มคือสิหวานข้างนอกพี่น้องป้า ใหญ่คักอะไร นี่ สุดยอดเลย น้อยมาเอากันเลยพี่น้อง ใหญ่แห้งกะลี คอยเสียดายอะคอยสิคุดเอา เอาไปเผาพี่น้อง อือหือ อือหือ สุดยอด ความใหญ่อืม อือหือ คักขนาดเอ๊ะเอ๊ะ นี่เห็นบ่ บักใหญ่ใหญ่นะ มันแข็งแล้วนี่มาสิซับเอาเนาะ แต่ว่าเขาสิไปเขาสิเอาไปเป็น ยอดอืม มันสิแก่แล้ว เผาพี่น้อง จับก็ถึก อืม อยากซาเนาะ <laughs> คนนะ ไป บัดนี้ ไงครับนี่เออเออเออ ขุดเอากอมันได้นอกไปปลูกเพื่อยอดไง พาพี่น้องข้ามห้วย จักเลิกหรือบ่น้ำลายเติบน้ำมันคือฝนตก โอ้ เปียกเลย เลิกเติบ เยี่ยงด่า ตอนนี้เขาก็ออกจากป่าแล้วพี่น้องนี่เนาะ ได้ลายเติบอันนี้กระตาหนึ่งแล้วก็ กระเป๋าหนึ่ง <laughs> ใส่กระเป๋า กระตาก็ได้สนิทกับพ่อแหละพี่น้องพอกินเนาะเพราะว่าเขาเสียเมื่ออันต้นอัน ต้นพี่ต้นน้องอยู่พุ่นบ้านนาโนเคียนเนาะเพราะว่าเขาก็สีเมื่ออันหวานพุยเข่าอะไรพี่น้อง ก็เลยหาเสียเมื่อต้นเลยเนาะ ทั้งนั้นบ่ได้มีหน่อไม้กินนะ เขาบ่มีหน่อไม้กินเนาะแต่ทางเฮามันบ่อึดยามนี่หน่อไม้ขึ้นหลาย อันนี้ก็หา พอได้เมื่อต้นเพิ่นซื่อๆอะไรพี่น้อง ผู้แหละ บัดหน่อไม้อันนั้นออกหลายๆพุ่นไปหาหน่อไม้อันหน่อไม้เขาห้องหน่อไม้หยังวะ หน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่ก็ได้ช่องสามแหนงนึง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงสนิทเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์เนาะกด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนสบายดี